สวัสดีครับ ผมจิรกิจสุวรรณภาพและแกะรอยข่าว กลับมาพบกับคุณผู้ชมทุกวันอาทิตย์เวลา 17:05 น.ถึง 17:30 น.ทาง TNN 24 ครับ เริ่มต้นแกะรอยข่าวในวันนี้กับประเด็นที่ท้าทายทัศนคติและความเชื่อในสังคมไทย เมื่อมีกฎหมายที่ทำให้ทุกคนสามารถที่จะเลือกตายได้อย่างมีความสุข ช่วงหน้ากลับมาชมรายละเอียดจากรายงานพิเศษ Living Will เลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกตายอย่างเป็นสุขได้ พักสักครู่ครับ สุดยอดนวัตกรรมประหยัดเชื้อเพลิง ประหยัดเงินลดโลกร้อน รถใช้น้ำแห่งแรกของโลกจากไทย Water Power สนับสนุนความสำเร็จของคนไทย ติดตั้งรถใช้น้ำราคาพิเศษที่ www.thaiwaterpower.com หมายเลขโทรศัพท์ 038069292 Call Center 082-208-9626-8 คุณจะตัดสินใจอย่างไรถ้าหากวันหนึ่งคุณเจ็บป่วยขั้นรุนแรงจนต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ อวัยวะภายในไม่ตอบสนอง ให้อาหารทางสายยาง เพราะว่าเมื่อถึงวันนั้นคุณคงไม่รู้สึกตัวแล้ว วันนี้สังคมไทยต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจในประเด็นทางกฎหมายที่ให้เราสามารถเลือกเสียชีวิตได้อย่างไม่ทุกข์ทรมานได้แล้ว ติดตามชมได้จากรายงานครับ
ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพของผู้ป่วยระยะไหนหรือว่าร่างกายยังแข็งแรงดี แต่ทุกคนมีสิทธิ์จะแสดงเจตนาความต้องการครั้งสุดท้ายของชีวิต ที่จะไม่ขอรับบริการสาธารณสุข ตามพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช 2550 หรือที่เรียกกันว่าพินัยกรรมชีวิตนั่นเอง แต่สิ่งที่ยังเป็นคำถามและผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายการแพทย์จำเป็นต้องอธิบาย ทั้งกับบุคลากรทางการแพทย์ จนถึงผู้เชี่ยวชาญ และเกี่ยวข้องในกระบวนการยุติธรรมและประชาชนทั่วไป ให้เกิดความรู้ที่จะนำไปสู่การตัดสินใจครั้งสำคัญก็คือ ใครบ้างที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับวาระสำคัญของทุกชีวิต และหนังสือแสดงเจตนามีผลกระทบต่อสิทธิของผู้ป่วยมากน้อยอย่างไร
เพราะฉะนั้นต้องมี2อย่าง
เขาก็ต้องจากเราไปแต่ชีวิตเราต้องอยู่
หลักก็คือแพทย์ยังไงเพราะแพทย์คือผู้รักษาแต่แพทย์จะเป็นคนที่ให้ข้อมูล นะส่วนผู้ป่วยกับญาติเนี่ย จะ เข้าใจตามข้อมูลนั้นหรือไม่เนี่ยก็เป็นความรู้ของผู้ป่วยและญาติละใช่ไหมเพราะเวลาใครไปอยู่โรงพยาบาลเนี่ยทั้งผู้ป่วยและญาติก็ต้องมีความรู้ทางด้านนี้พอสมควร นะพอที่จะคุยกับหมอได้สิ่งที่เราทำไป ที่ผ่านมาบางทีเราทำผิดเช่นพยายามจะไม่ให้สารอาหารสารน้ำจนวาระสุดท้ายเนี่ยเรากำลังทำผิด เพราะว่าถ้าเราบอกว่าตรงนั้นเนี่ย ทำไปแล้วสิ้นเปลืองเนี่ย อันนั้น ชาวบ้านอาจจะบอกว่าสิ้นเปลืองเท่าไหร่ฉันก็จะทำสำหรับคนที่ฉันรักแต่เราก็ต้องทำความเข้าใจว่าสิ่งที่ทำมันไม่ใช่สิ้นเปลืองอย่างเดียวมันทำให้คนที่เรารักจากไปด้วยความลำบาก ใช่ไหมว่านี่คือมิติทางการแพทย์ แล้วก็มามิติทางศาสนาว่าในวาระสุดท้ายของชีวิตเนี่ย ไม่ว่าศาสนาไหนก็จะเน้นเรื่องความสงบ ตายอย่างสงบนี่จะสงบได้ก็ต้องไม่มีเครื่องมือเหล่านี้ยังไง นะมีเครื่องมือรอบตัวจะไปสงบได้ไงมิติอื่นก็คือหลังจากเข้าใจ2มิติแล้วก็เข้ามามิติกฎหมายแล้วไงว่ากฎหมายก็เปิดช่องให้ทำได้ แล้วสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การุญยฆาต ต่างประเทศก็ทำกันเยอะแยะ นี่ตรงนี้ต้องทำความเข้าใจให้ดีเพราะว่า ทำความเข้าใจให้ดีเพราะว่าชาวบ้านจะมีความรู้สึกอย่างนี้ ความรู้สึกของชาวบ้านที่มีต่อโรงพยาบาลรัฐกับเอกชนก็จะต่างกัน ชาวบ้านคือเรื่องนี้เนี่ยถ้าโรงพยาบาลรัฐเราไปเร่งรัดนักเนี่ย เขาจะมีความรู้สึกว่าเราจะทิ้งเขา Living Will เนี่ยเราไม่ได้ทอดทิ้งเขานะ เห็นไหมเรายังดูแลเขาอย่างเต็มที่แต่เพียงแต่เราไม่ใช้ เครื่องมือจากเทคโนโลยีเข้าไปล้างในขณะเดียวกันชาวบ้านจะมีความรู้สึกว่าโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยจะไปล้างเขา เพื่อเอาเงินใช่ไหมเพราะถ้าโรงพยาบาลเอกชนจะเสนอเรื่องนี้เข้าไปเนี่ยชาวบ้านจะเข้าใจได้ดีกว่า
ก็บอกว่าผมจะต้องเตรียม
ความรู้เกี่ยวกับความต้องการครั้งสุดท้ายของชีวิตแม้จะเป็นเรื่องท้าทายความเชื่อและความรู้สึกของญาติผู้ป่วยที่ต้องการเหนี่ยวรั้งชีวิตคนที่รักไว้จนถึงที่สุดแต่หลายคนก็เริ่มทำความเข้าใจบ้างแล้ว
เวชระเบียน ใช่ไหมพอเป็นเรื่องธรรมดา พูดไม่เป็น พอพูดไม่เป็นก็บอกว่าอยู่แถวนี้นะ
เขียนไหม
เขียนค่ะเขียนแล้วมีเซ็นชื่อกำกับยิ่งดีใหญ่เลยดีค่ะไม่เป็นการแช่งตัวเองค่ะเป็นการดีมากเลยที่เขียนพวกนี้ไว้นะเพราะว่าบางที มันเป็นการสิ้นเปลืองด้วยสิ้นเปลืองด้วยไปเจาะคอไปให้อะไรอะไปปั๊มหัวใจเขาอะนี่เขาจะไปแล้วก็ไปปั๊มอะไรอย่างนี้ไม่ดีค่ะ
แล้วก็เลยเป็น
ลำบากมากเลย
ก็เรารู้สึก
เพราะเคยอยู่ห้องรวมนะ <laughs> ไปผ่าตัดแล้วไปอยู่ห้องรวมด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็เสียชีวิตแล้วก็ จิตใจมันหดหู่อะว่าอีกหน่อยเราเป็นอย่างนี้เราจะไม่ให้เขาเจาะดีกว่า
จริงๆแล้วคนเราเนี่ยเหมือนกับการทำพินัยกรรมอะไรแบบนี้บางครั้งมีการเปลี่ยนแปลงได้เพราะฉะนั้นเวลาการ ทุกครั้งที่คุณเขียนเจตนารมณ์เนี่ย บางครั้งบางช่วงคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่อยาก
เปลี่ยนใจได้
หรือว่า เปลี่ยนแปลงเนี่ยเพราะฉะนั้น เพราะว่าคนไข้บางคนนี่ในอารมณ์แปรปรวนเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมากเพราะว่ามัน มันรู้สึกมันควบคุมตัวเองไม่อยู่มันอ่อนไหวง่ายมาก เมืองไทยผมยังไม่แน่ใจนะเพราะอะไรว่าเพราะคุณหมอพูดกันเนี่ยคือว่าเรามีสิทธิ์ที่จะทำด้วยตัวเราเองได้
นอกจากมาตรา 12 ตามพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติพุทธศักราช 2550 ที่ระบุว่าบุคคลมีสิทธิทำหนังสือแสดงเจตนาไม่ประสงค์จะรับบริการสาธารณสุขที่เป็นไปเพียงเพื่อยึดการตายในวาระสุดท้ายของชีวิตตนหรือเพื่อยุติการทรมานจากการเจ็บป่วยได้แล้วในปฏิญญาว่าด้วยสิทธิผู้ป่วยของแพทยสมาคมโลกว่าด้วยจริยธรรมทางการแพทย์ข้อ 3 ยังพูดถึงสิทธิในการตัดสินใจเกี่ยวกับตนเองว่าผู้ป่วยมีสิทธิที่จะตัดสินใจเกี่ยวกับตนเองโดยอิสระ โดยที่แพทย์จะต้องแจ้งให้ผู้ป่วยทราบถึงผลที่จะเกิดขึ้นจากการตัดสินใจนั้น และในข้อ 10 พูดถึงสิทธิในศักดิ์ศรีของผู้ป่วยว่าผู้ป่วยมีสิทธิที่จะได้รับการรักษาพยาบาลในวาระสุดท้ายอย่างมีมนุษยธรรมและมีสิทธิที่จะได้รับความช่วยเหลือทุกอย่างเพื่อจะช่วยให้ผู้ป่วยเสียชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีโดยสงบเท่าที่จะทำได้อีกด้วย สุวรรณาบุญกล่ำรายงาน